ถ้าพูดถึงซีรีส์ฮีโร่ที่อยู่คู่กับญี่ปุ่นมานานเนี่ยมากกว่า 50 ปีเนี่ยชื่อของ Super Sentai นะครับก็คือหนึ่งในสัญลักษณ์ที่ไม่มีใครเนี่ยไม่รู้จักแน่นอน แต่ในวันนี้ครับทางโทเฮเนี่ยกลับตัดสินใจหยุดการสร้างซีรีส์นี้ลง บอกไว้ก่อนว่าเขาบอกว่าแค่หยุดลงแบบชั่วคราวครับคำถามก็คือนี่คือจุดจบจริงๆหรือไม่ หรือเป็นเพียงการหยุดเพื่อกลับมาใหม่อย่างยิ่งใหญ่กว่าเดิมคำตอบทั้งหมดนี้ครับมาจากมุมมองของฝ่ายผู้บริหารพัฒนาคอนเทนต์ของโทเฮครับ ผู้บริหารเนี่ยเขาบอกว่าการหยุดสร้าง Super Sentai เนี่ยมันไม่ใช่หยุดอย่างถาวรแต่มันเป็นการพักเพื่อทบทวนทิศทางในระยะยาวอย่างจริงจังครับแม้ว่าช่วงเวลาออกอากาศเดิมเนี่ยคือทุกวันอาทิตย์เวลา 9:30 นเนี่ยจะถูกแทนที่ด้วยรายการอื่นไปแล้วครับ รายการอื่นที่ว่าเนี่ยทุกคนก็น่าจะดูแลก็คือโปรเจกต์ RED หรือโปรเจกต์ Red นั่นเอง แต่ในมุมมองของทางโทเฮเนี่ยช่วงเวลานี้ครับยังคงเปิดโอกาสให้ Super Sentai เนี่ยกลับมาได้ในอนาคตอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามครับผู้บริหารท่านนี้เนี่ยให้ความเห็นในเชิงส่วนตัวนะครับว่า น่าจะพักจริงๆเนี่ยก็ควรพักให้ยาวพอสมควรเลยนะเขาบอกว่า ถึงขั้น พักประมาณ10 ปีเลยทีเดียวเพื่อให้ซีรีส์ Super Sentai เนี่ยสามารถหลุดออกจากกรอบเดิมๆและกลับมาในวันที่มีความหมายมากกว่าเดิมครับ10 ปีนานอยู่แต่ ผู้บริหารเนี่ย <laughs> เขาก็บอกว่า เฮ้ยที่สัมภาษณ์ไปล้อเล่น อาจจะไม่ถึง10 ปีก็ได้อาจจะแบบเกียร์บัน Infinity ไม่สำเร็จเอ้ย ไม่ไหวว่ะ Super Sentai กลับมาหน่อย <laughs> กลับมาหน่อยก็อาจจะเป็นไปได้10 ปีล้อเล่นนะครับผมล้อเล่นล้อเล่น แล้วก็เหตุผลสำคัญเนี่ยที่ทำให้ต้องหยุดสร้างเนี่ยหนึ่งในเหตุผลหลักเนี่ยที่เขาบอกไว้คือการเปลี่ยนแปลงของยุคสมัยครับทั้งการเติบโตของแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งและผลกระทบจากสถานการณ์โควิดครับ ซึ่งในยุคปัจจุบันครับผลงานเก่าและผลงานใหม่เนี่ยถูกวางอยู่บนแพลตฟอร์มเดียวกันคนดูเนี่ยสามารถเลือกดูของที่ตัวเองเนี่ยชอบอยู่แล้วได้ทันทีครับซึ่งทำให้คู่แข่งที่แท้จริงของ Super Sentai ภาคใหม่เนี่ยมันไม่ใช่แค่คาเมนไรเดอร์หรือรายการฮีโร่ร่วมยุคเท่านั้น แต่มันก็รวมไปถึง Super Sentai รุ่นเก่าเองครับที่ยังคงได้รับความนิยมสูงมากๆถ้าภาคใหม่เนี่ยมันไม่มีจุดเด่นที่ชัดเจนพอก็ยากจะเอาชนะความทรงจำและความผูกพันที่ผู้ชมมีต่อผลงานเดิมได้ครับ อีกแรงกดดันสำคัญก็คือการเติบโตของฝั่งฮีโร่ฝั่งตะวันตกครับโดยเฉพาะจักรวาลอย่าง Marvel แล้วก็ Avenger ฮีโร่เหล่านี้เนี่ยใช้เวลาสร้างตัวละครอย่างยาวนานครับก่อนจะรวมทีมทำให้ผู้ชมเนี่ยเกิดความผูกพันในระดับที่ค่อนข้างลึก ในขณะที่ Super Sentai เนี่ยมันต้องเริ่มใหม่ทุกปีครับเปลี่ยนทีมเปลี่ยนตัวละครแล้วก็เปลี่ยนโลกมันเลยทำให้ส่งผลกระทบต่อการสร้าง character Building ทำให้ยากกว่าอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ ไอ้เรื่องนี้มันก็เลยกลายเป็นดาบสองคมครับในมุมผู้สร้างเนี่ย Super Sentai เนี่ยมันก็กลายเป็นวัฒนธรรมของญี่ปุ่นไปแล้ว ทุกคนเนี่ยรู้จักภาพจำของฮีโร่5คนที่ใส่ชุดหลากสี ซึ่งในแง่หนึ่งก็คือความสำเร็จอย่างแท้จริงครับ แต่ในอีกแง่มุมหนึ่งเนี่ยกลับทำให้ผู้ชมจำนวนมากรู้สึกว่าไม่ดูก็เดาเนื้อเรื่องได้ ดูภาคไหนก็คล้ายกันแค่เปลี่ยนทีม นี่คือสิ่งที่ผู้สร้างกังวลมากที่สุดครับ เพราะเมื่อผู้ชมรู้สึกว่าแค่ดูผลงานเก่าก็เพียงพอแล้ว การสร้างภาคใหม่ก็สูญเสียความจำเป็นไปได้ทันทีครับ แล้วก็ผู้บริหารเนี่ยก็บอกว่าถ้าเล่าย้อนไปถึงต้นกำเนิดของซีรีส์ Super Sentai เนี่ยมันก็คือความบังเอิญ นั่นแหละ แท้จริงแล้วครับซีรีส์เกิดขึ้นจากเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดครับ ในช่วงแรกในโปรเจกต์รวมไรเดอร์หลายคนเนี่ยมันไม่ประสบความสำเร็จโทเฮเนี่ยจึงต้องขอให้ทางอาจารย์อิชิโนโมริโชทาโร่เนี่ยคิดแนวทางใหม่ขึ้นมาครับ นั่นก็คือจุดเริ่มต้นของโกเรนเจอร์ต่อมาครับเมื่อกระแสอนิเมะหุ่นยนต์เริ่มซบเซาเนี่ยแนวคิดเรื่องหุ่นยักษ์ซึ่งถูกนำมาใส่ในซีรีส์ Super Sentai และกลายเป็นเอกลักษณ์สำคัญที่สืบทอดมาจนถึงยุคปัจจุบันนั่นเองครับ แล้วก็เรื่องนี้มันผมเพิ่งรู้เลยนะผมนึกว่า ไอ้ที่เขาจะหยุดสร้างเป็นเรื่องสุดท้ายเนี่ยคือเป็นเรื่องเจ็ตแมนใช่ไหมแต่เขาบอกว่าในปี 1992 เนี่ยซีรีส์จูเรนเจอร์เคยถูกมองว่าอาจเป็นซีรีส์ Super Sentai เรื่องสุดท้ายครับ ทีมงานจึงทุ่มเทสุดตัวครับและกล้าใส่สมาชิกคนที่ 6 เข้ามากลางเรื่อง ซึ่งถือเป็นสิ่งใหม่มากในยุคนั้นครับและจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดทำให้ Super Sentai ดำรงมายาวนานมากกว่า 50 ปีเนี่ย ก็คือความสำเร็จแบบเหนือความคาดหมายครับของ Power Ranger ในประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเองทุกคนที่ให้อยู่ยาวนานได้ขนาดนี้นะผู้บริหารเนี่ยก็ทิ้งท้ายอย่างชัดเจนนะครับว่าเขาไม่ลังเลใจเลยนะกับการตัดสินใจพักซีรีส์ Super Sentai เพราะมองว่านี่คือเวลาจำเป็นในการปฏิรูปรายการฮีโร่ครับเพื่อส่งต่อไปยังคนรุ่นใหม่รายการที่จะเข้ามาแทนที่ Number One Sentai Gozyuger เนี่ยก็คือ Super Space Sheriff Gearban Infinity ครับที่ถูกวางให้เป็นความท้าทายบทใหม่ของโทเอในยุคถัดไป อิเดอากิ ซึกาดะครับจากโทเอเนี่ยกล่าวไว้ชัดเจนในงานมอบรางวัลโนมะนะครับว่านี่ไม่ใช่การสิ้นสุดแต่เป็นเพียงการพักชั่วคราวเท่านั้น Super Sentai จะกลับมาอีกครั้งในสักวันหนึ่งครับ ถ้าพูดถึงโปรเจกต์ RED เนี่ยที่เป็นตำนานบทใหม่เนี่ยก็คือมันก็ได้เริ่มต้นแล้วทุกคนได้เริ่มขึ้นต้นขึ้นแล้วล่ะนะครับผมคือในปี 2026 เนี่ยโทเอจะเปิดจักรวาลใหม่ในชื่อโปรเจกต์ RED ครับซึ่งชื่อเต็มของโปรเจกต์เนี้ยมันก็คือ Red Cross of Extraordinary Dimension ครับหรือภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเรียกว่า โชจิเกนเอยูตันครับ ซึ่งแปลว่าตำนานฮีโร่เหนือมิติ จักรวาลใหม่นี้ครับจะเน้นที่ฮีโร่สีแดงเป็นแกนหลักครับ ทุกซีรีส์ครับจะเชื่อมโยงกันแบบ crossover ผลงานเปิดตัวลำดับแรกเนี่ยก็คือ Super Space Sheriff Gearban Infinity ครับฮีโร่ชุดเกราะโลหะสีแดงเมทัลลิกครับที่ถูกสร้างขึ้นใหม่ทั้งหมดครับเข้ากับยุค AI การสำรวจอวกาศ แล้วก็เทคโนโลยีสมัยใหม่ นี่ไม่ใช่แค่การฟื้นคืนชีพตำนานครับ แต่คือการสร้างตำนานบทใหม่จากศูนย์ เขาบอกว่าจากศูนย์นะ จากศูนย์ย้ำจากศูนย์ แต่เกียร์บัน Infinity ชื่อเกียร์บันมันก็ ผมมองว่ามันก็คือเป็นการ reboot remake จากเกียร์บันนั่นแหละ แล้วก็เอามาทำใหม่ผมว่าจากศูนย์มันก็เวอร์ไปหรือเปล่านะครับผม บทสรุป Super Sentai ครับ มันไม่ได้หายไปไหน ไม่ได้ถูกลืม แล้วก็ไม่ได้ถูกยุติ แต่มันกำลังหยุดหายใจชั่วคราวครับ เพื่อรอวันที่จะกลับมาในรูปแบบที่โลกไม่เคยเห็นมาก่อน แล้วก็ปี 2026 ครับ คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนผ่าน และสักวันหนึ่ง Super Sentai จะกลับมาอีกครั้งในฐานะฮีโร่ยุคใหม่อย่างแท้จริงครับ นี่ก็คือผมก็เรียบเรียงบทความมาแล้วนะ ว่าเฮ้ยซีรีส์ Super Sentai เนี่ยมันไม่ใช่เป็นการแบบหายไปเลย แต่เป็นแค่ยุติ อย่างน้อย 10 ปี แต่ก็มีการบอกใหม่แล้วเอ้ยไอ้ที่ในบทความมาพูดเล่น อาจจะไม่ถึงก็ได้อะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ และสิ่งที่แทนที่ของ Super Sentai เนี่ยก็คือเกียร์บัน Infinity ครับที่ เขาบอกมันเริ่มจากศูนย์ใช่ไหมแต่ผมมองว่ามันไม่ได้จากศูนย์น่ะมันเป็นการเอาของเก่ามาทำใหม่ ผมยังมองแบบนี้อยู่นะ เพราะว่ามันยังไม่มีข้อมูลอะไรที่ชัดเจนมาก ขนาดนั้นน่ะก็คือต้องรออีกทีนึงคือวันที่ 25 นะครับผมว่ามันจะมีข้อมูลอะไรออกมาเพิ่มเติมให้คนแบบอ๋อมันเริ่มจากศูนย์จริงว่ะอะไรอย่างเงี้ยทุกคน นะก็จะประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาคอมเมนต์ของแฟนๆชาวไทยแล้วก็ชาวญี่ปุ่นเนี่ยมาอ่านให้ฟังว่า พอเขาได้อ่านบทความว่าเอ้ย Super Sentai เนี่ยมันไม่ได้เป็นการยุติแบบถาวรนะคือมันเป็นการแค่ยุติชั่วคราวชาวญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีความคิดเห็นยังไงบ้างแล้วก็คอมเมนต์ของตัวละคร เรดของโปรเจกต์ RED ที่เป็นเกียร์บัน Infinity เนี่ย คนไทยเห็นชุดนี้แล้วเนี่ยรู้สึกยังไงกันบ้าง แล้วก็คอมเมนต์นะครับของคลิปที่แล้วนะที่ผมได้พูดไปนะครับว่าหุ่นยนต์รวมร่างของ Super Sentai เนี่ยมันตกยุคไปแล้วเด็กรุ่นใหม่ญี่ปุ่นเนี่ยไม่เอาแล้วความคิดเห็นของแฟนๆเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับบอกเลยคอมเมนต์เดือดมากๆเดี๋ยวผมจะเรียบเรียงคอมเมนต์ต่างๆของชาวญี่ปุ่นแล้วก็ชาวไทยเนี่ยเอามารวบรวมให้ทุกคนฟังในคลิปหน้านะครับผม ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง MR. Kai ด้วยนะครับแล้วก็ติดตาม TikTok MR. Kai ผมด้วยแล้วก็ติดตามเพจคนรักการ์ตูนแปลงร่างของผมได้นะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบู